네, 저불 없어?
ไม่กูข่าวมาแบบนึง
네.
Hi ทุกคนวันนี้นะคะ แคร์ก็จะทำ vlog 1วันของการไปมหาลัยนะคะ คือห่างหายจากการทำ vlog ไปนานมากเลยนะคะ อันนี้คืออาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปเป่าผมก่อนนะคะนี่ก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วเนาะ แป๊บนึง กัน คือเรียกว่าแต่งหน้าได้ไหมอ่ะ เพราะว่าปกติอะเวลาแคร์แต่งบอยใช่ปะแคร์จะไม่แต่งหน้าหรือใส่รองพื้นเลย คือเราจะทาแค่ครีมกันแดดเป็นของตัวนี้นะคะ เราไม่อยากให้มันแบบดูแต่งขอแบบใต้ตานิดนึงแล้วกันเพราะว่าตาดำมาก ไปกัน
A few moments later.
เรามายื่นเอกสารกยศกันนะคะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปทำธุระเอกสารก่อนนะคะ ตอนนี้ถึงมอแล้ว เจน่านะคะ กำลังดูข้อสอบอยู่เนาะ ใช่ปะ เตรียมตัวสอบหนักมาก
อะไรวะ
เฮ้ยเล่นอย่างงี้ไม่ดีนะ คือพวกชายแท้ชอบเล่นอย่างเงี้ย
คืออะไร
ตอนนี้นะคะเรารอห้องสอบอยู่เนาะดูดิคนเยอะมากเลยคาดว่าน่าจะสอบไม่ทัน
คนเยอะ
นี่นะคะ เอมิตัวแม่ CPA ดูดิปังมาก
นี่มาสอบอังกฤษค่ะทุกคนฝากติดตามด้วยนะคะ
2,000 years later.
แครอยังไม่ออกมาจากห้องสอบเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้รอแคร์อยู่นะคะ เย้ <laughs>
อันนี้ก็ออกแล้ว ใช่เหรอมีใครอยู่อ่ะ
จะเป็นลม ไม่เลย
ขอโทษนะ เดี๋ยวเรานะคะไปถามเพื่อนแก๊งเรากันนะคะว่ารู้สึกยังไงบ้างกับการทำข้อสอบครั้งนี้ เอาแบบกระชับกระชับดู
คือไม่ได้คิดคำตอบอะ เอาใหม่ได้ไหม
อ่ะคนอื่นเลยคนอื่นเลย
ก็ดีค่ะ ก็ดีที่รอดมาได้ ก็โอเคค่ะ
รู้สึกดีค่ะ ดีมาก
เหนื่อยมากเลยค่ะวันนี้คือทำไม่ค่อยได้เลยอะแต่ออกจากห้องข้อสอบห้องสอบคนสุดท้าย
ตลกมากเลยอ่ะ แต่ว่าเรารู้สึกว่า I'm so excited เนาะก็รู้สึกว่าแบบวันนี้ทำได้เต็มที่ใช่ไหม
รู้สึก funny happy very good job
Very good have a good day
네, 저불 없어?
ไม่กูข่าวมาแบบนึง
네.
นั่นเด้ นั่นเด้อันนี้ก็จะเป็นอัพ
นางวายา เลิกยุ่งกับเพื่อนมันซะผู้สูงกว่าเธอมากไม่ว่าจะเป็นการศึกษาสังคมหรือฐานะหรือเทือกเขาเหล่ากอ
แกเป็นไรอ่ะ ตบเพื่อนฉันเหรอ
สารเน่นะ
นี่ค่ะผ่านแบบการที่เราเรียน CPA มันก็เหนื่อยมากเนาะเพราะว่าแบบเราเรียนการแสดง
CPA ทำไมใส่เป็น การบินเรียนการบินหรือเปล่า
แล้วมีปัญหาอะไร
ก็อยากรู้ก็เลยถาม
แล้วแกมีปัญหาอะไรปะ
ก็อยากรู้เลยถาม
แล้วมีปัญหาอะไรไหม
เสียงดัง
คัดค่ะคัดค่ะนี่นะคะเราซื้อของขวัญมาเซอร์ไพรส์เพื่อนอยู่นู่นกันละอ๋อไม่จริงมันก็เห็นแล้วแหละ ไม่เห็นทุกคน Happy birthday แบบตื่นเต้นปะไม่รู้มาก่อนเลยเนาะ
น่ารักอะ
นี่คืนนี้ตั้งใจให้เลยนะ รู้สึกไง
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
เอ้ยรักนะ Happy ปะ excited ปะ Speak English
Excited Excited แบบ very very มากอะ
Thank you I love you
so much
อีลิซ่า
bye
rockstar นะคะ
มันเหลืออีกกี่ป้ามันเหลือ
สาม มึงเหลือหนึ่ง
เอาเนี่ยเลยที่เป็นชีตายแล้วกูจะไม่รู้มา
หนึ่งสองสามชุบ
ไม่เพื่อนช้าถือว่ากูชนะ
อ่ะจริงๆแล้วจริงๆแล้ว
ห้ามช้า
จริง จริงๆสองรอบอ่ะ
จริงจริง
หนึ่งสอง
อุ้ยไม่ออกว่ะอี
ชนะ
ขอดีๆ
เพื่อนหิว
หนึ่งสองสาม
ไอแพ้ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ และตอนนี้นะคะเราเป่ายิงฉุบนะคะแล้วแคร์เนี่ยก็เป็นคนที่ชนะเกมนะคะเราก็เลยมากินกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะซึ่งร้านเนี้ยชื่อว่าร้าน อะไรนะ ซุปเปอร์เล้งแซ่บนัวนะคะ
ไม่ใช่
ชื่อร้านอะไร
กินเตี๋ยวกัน
กินเตี๋ยวกันค่ะชื่อร้านกินเตี๋ยวกัน นะคะตอนนี้คนดู 50,000 คนแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราไปสั่งเมนูกันก่อนนะคะก็ไว้เจอกันค่ะบ๊ายบาย ทุกคนนี่เดี๋ยวกินลูกชิ้นให้ดู อร่อยมากตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านนะคะ
เดมดูมันไม่เห็น
ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปถ่ายรูปกัน ดูทุกคนร้านนะจะบอกว่าร้านใหญ่กว้างมากเลยนะคะ แล้วก็มีความสวยด้วย ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นไหมเออ
ตื่นเต้นมากๆเลย I'm so excited มากๆเลยอะค่ะที่แบบว่าได้มาร่วมงานกับคุณแครอลด้วยค่ะ
ใช่ อันนี้เขาจะมีเป็นเครื่องไม้เครื่องมือให้ติดมือมาด้วยเนาะ
น่ารักมากเลยอะ
เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันว่าถ่ายออกมาเป็นยังไง
ฮะ
ขากู
น่าเกลียดอ่ะ
ฮะ เอ๊ ดูน่ารักมากเลยอ่ะแอนเข้าไป ว้าว ว้าว แล้วก็ขอปิดกล้อง แยกย้ายไปเลยเนาะวันนี้
ใช่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย